มีนกกระแตแต้แวดนะฮะ เหยี่ยวออสเปรย์ก็มีนะฮะเหยี่ยวทุ่งมีหมดนะฮะ เดี๋ยวคงจะได้สนุกกันนะฮะ เดี๋ยวรอเวลามันอพยพเข้ามานะผมจะพยายาม เก็บภาพ นกพวกนี้ แล้วก็เราจะมาเก็บข้อมูลกันนะฮะว่ามันจะมีนก กี่ชนิดกันแน่นะฮะ ที่มันอยู่ในหนองเล็งทราย ทั้งนกประจำถิ่นนกอพยพแล้วก็นกพลัดหลงนะฮะ สังเกตทางเดินนะจะเป็นรอยเท้าพวก วัวกับควายเดินอยู่นะฮะ นี่ฮะนกยางกรอกเยอะมากครับ ยางไฟก็มีนะฮะลักษณะต่างๆโอ้ ขอบอกไว้ก่อนนะฮะ นี่แค่เป็นการประเดิมเริ่มต้น ของการ เริ่มอพยพของนกนะฮะ กระแตแต้แวด ยังไม่นับถึงนกที่อยู่บริเวณใน ป่าไคหรือว่าในแอ่งน้ำนะฮะ มีนกคูดก็มีนะฮะพวก ประเภทของนกเป็ด นี่ฮะ ยางโทนใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากสีขาว เท้าดำ เป็นนกขนาดใหญ่นะฮะ ยางโทนใหญ่ เมื่อวันก่อนผมก็เจอนก กระสาแดงหลายตัวเหมือนกันนะฮะตัวสีดำๆเทาๆนะฮะ เพราะว่า ลักษณะสีก็คล้ายๆกับกระสานวลแต่กระสานวลนี่เริ่มหายากแล้วนะฮะสี ขนาดตัวมันก็คล้ายๆกับเท่าๆกันกับ นกยางโทนใหญ่นะฮะ นกคูด นี่ฮะ อันนี้เป็นนก อีโก้งนะฮะ น่าจะเป็นอีโก้งครับ หรือชาวบ้านเรียกว่านกเขียว ตัวมันจะคล้ายๆไก่สีเขียวนะฮะ ถือว่าเรามาเที่ยวด้วยกันนะฮะเที่ยวชม นกในหนองเล็งทราย ชื่อนกแต่ละชนิดผมอาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้างหรือบางชนิดเห็นแล้ว ไม่ รู้จักชื่อเพราะว่ามันระยะไกลนะฮะ แยกประเภทไม่ค่อยออกมันเห็นแค่แป๊บเดียว แต่เดี๋ยวครับเรามีหนังสือคู่มือ แล้วก็ถ้ามีเวลาครับเดี๋ยวผมจะ พามาเที่ยวอีกแล้วทีนี้เราจะมา เจาะกันเป็นชนิดชนิดไปเลยนะครับว่า นกแต่ละชนิดมันมีชื่อมีลักษณะอย่างไรพฤติกรรมมันเป็นยังไง ข้อมูลในหนังสือมีหมดนะฮะ เพียงแต่ว่าเราต้องหาตัวมันให้เจอกับในหนังสือให้ได้ว่า มันคือนกอะไรกันแน่นะฮะ เพราะบางทีลูกนกกับแม่นกลักษณะก็ต่างกันอีกนะฮะบางทีเราอาจจะคิดว่ามันเป็นคนละชนิด แต่จริงๆแล้วมันเป็นชนิดเดียวกันก็อาจเป็นไปได้นะฮะ ลูกนกบางทีมัน สีสันมันไม่เต็ม ยังไม่เต็มร้อยนะฮะ ผมจะลองดูว่ามันจะไปสุดอยู่ตรงไหนนะฮะ อันนี้ก็เป็นทางเดิน ตรงฝั่งสระหลวงบ้านสันสลีนะฮะ เมื่อก่อนตรงนี้นี่จะเป็น น้ำไหลผ่านได้แต่ตอนนี้เป็นคันดิน บล็อกน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ให้น้ำ ผ่านไปหากัน และบริเวณตรงนี้ครับเป็นแหล่ง ที่ฝูงเป็ดชอบลงนะฮะแล้วก็ ฝูงเป็ดสร้างรังวางไข่ พวกนกเป็ดต่างๆแล้วมันจะมี การดึงดูดพวกเหยี่ยวนะฮะพวกนกอินทรีต่างๆเข้ามาในบริเวณนี้เพราะว่า ลูกของ นก เหล่านี้นะฮะที่มันมาสร้างรังวางไข่ไว้บริเวณนี้ก็จะเป็น อาหารชั้นยอดของพวกเหยี่ยวนะฮะ มันเป็นวงจรชีวิต ของ สัตว์ปีกนกในหนองเล็งทรายครับ นกน้อยมากินปลานะฮะ นกอินทรีนกเหยี่ยวก็มากินนกน้อยอีกทีหนึ่ง หรืออินทรีหรือเหยี่ยวบางชนิดก็กินปลาเป็นอาหารได้ด้วยนะ อืม นี่ก็เป็นคันดินที่ ได้รับการขุดลอกมาถมเป็นเส้นทางลำเลียงดินแล้วก็ ในอนาคตเส้นทางนี้อาจจะ ปรับเปลี่ยนไปเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติได้นะฮะ ก็โครงการในเรื่องของการพัฒนาหนองเล็งทรายให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์คิดว่าน่าจะมีการบรรจุลงไปในแผนอยู่นะฮะ เพราะว่าทรัพยากรในหนองเล็งทรายมันมีหลากหลายแล้วก็เยอะมากครับที่ นักท่องเที่ยวหลายๆคนยังไม่รู้นะแม้กระทั่งพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจเองยังไม่รู้เลยนะว่าตัวเองมีของดีมากขนาดไหนนะฮะไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความมั่นคงทางอาหารนะฮะ เรื่อง เรื่องพืช น้ำเรื่องสัตว์น้ำพวกปลากุ้งหอย นะฮะ แต่เรื่องนกนี่ ยังไม่มีใคร ชูประเด็นขึ้นมานะฮะเพราะว่า มองยังไม่ถึงนะแต่พอเรามาศึกษาดูดีๆแล้วเนี่ย ความหลากหลายของนกในหนองเล็งทรายมีเยอะและก็น่าสนใจที่จะต่อยอดไปเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวในอนาคตเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าเรายังไม่มีบุคลากรที่มีความสามารถทาง ความรู้ความสามารถทางด้านนี้โดยเฉพาะมาต่อยอดนะ และนี่ก็เป็น หอดูนกนะฮะที่ทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายได้มาทำ ไว้ ในระยะหนึ่ง ผมก็ได้มาใช้ส่องนกได้บางเวลานะฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะ ใช้ได้หรือเปล่า แต่เสียงนกที่มันอยู่ตรงนี้เป็นนกอะไรเอ่ย มันยังแข็งแรงพออยู่ไหมเนี่ย มันยังแข็งแรงพอรับน้ำหนักได้อยู่ไหมเอ่ย นี่ฮะตรงจุดนี้ครับ เราจะเป็น จุดที่ใช้ส่องนกครับ ที่ทำไว้เก็บข้อมูลนะฮะ ก็ได้ภาพนกหลายๆชนิดในจุดนี้เหมือนกันเพราะบริเวณนี้จะเป็นแหล่งหากิน โอเคครับเราไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นครับตอนนี้ เดินสำรวจดูก่อนนะฮะ วันนี้ผมมีเวลา ทั้งวันครับ ตั้งใจว่าจะเดิน ถ้าฝนไม่ตกนะฮะ ก็คงจะสามารถเดินไปถึง กองดินที่ สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายแล้วก็เดินย้อนกลับมาที่นี่ได้อยู่ครับ จาก การประเมินก็น่าจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงไปกลับ อยู่ที่ว่าจะ แวะจุด เยอะหรือเปล่าแล้วก็เสียเวลาในการ ชมแต่ละจุดมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเดินทางไกลอีก วันหนึ่ง เก็บข้อมูลไปก่อนนะฮะ สำหรับปีหกหกนี่หลังจากขุดลอกเสร็จแล้วก็ ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการเก็บข้อมูลรอบหนอง บรรยากาศรอบหนอง เอาไว้ได้มากที่สุดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดเรื่องนกแต่ละชนิดกันว่ามีนกอะไรบ้าง ตั้งใจจะสร้างคอนเทนต์ของ การดูนกหนองเล็งทรายขึ้นมาโดยเฉพาะเลยครับหลังจากที่ G-Folk ได้ทำกิจกรรมในเรื่องของ ปลูกผักแลกป่านะฮะ ตอนนี้โครงการปลูกผักแลกป่าของ G-Folk ก็พยายามจะรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะในเรื่องของ การปรับภูมิทัศน์ ใช้พื้นที่สาธารณะให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการ สร้างความมั่นคงทางอาหารก็เลย อยากจะทำเป็นโครงการที่เชิญชวนให้กับ พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจที่สนใจอยากจะมา ร่วมกันอนุรักษ์หนองเล็งทรายแล้วก็ ช่วยกันดูแลพื้นที่นะ กำจัดต้นไม้ยราบตาม ริมทางนะฮะ แล้วก็ปรับให้เป็นแปลงผักที่สามารถ ทำรายได้เสริมหรือว่าช่วยในเรื่องของการ เก็บกินเก็บใช้เก็บแจกได้นะฮะ ก็มาช่วยกันดูแลนะฮะคนละไม้คนละมือโดยที่ไม่มีการยึดครองถือครองพื้นที่ของสาธารณะนะใช้ประโยชน์ร่วมกัน ก็เป็นโครงการปลูกผักแลกป่าก็เป็นหนึ่งโครงการที่กำลังจะรื้อฟื้นมาอยู่นะฮะ แล้วก็ โครงการจับปลาแลกไคล้นะฮะจับปลาแลกไคล้นี่คือ เป็นการ อนุรักษ์พันธุ์ปลาพื้นเมืองนะฮะแล้วก็ในอนาคต ก็จะมีพื้นที่ที่เราสามารถเพาะขยายพันธุ์ปลาแล้วก็ สามารถหากินได้นะฮะขยายพันธุ์ได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติบ้างนะฮะแลกกับการดูแลต้นไคล้ในหนองเล็งทรายนะฮะ เนี่ยเป็นโครงการจุดเริ่มต้นนะฮะ การดูแลต้นไคร้ก็คือ เราพยายามจะกำจัดต้นไมยราบที่เข้าไปลุกลาน แทรกแซงเข้าไปในป่าไคล้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโครงการเริ่มต้นที่ G-Folk อยากจะทำเป็นตัวอย่างให้กับ พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจที่หากินในหนองเล็งทรายได้ตระหนักถึงภัยคุกคามของ ต้นไมยราบนะฮะที่มันกำลังจะ เริ่มแผ่ขยายเข้าไปแทนที่ต้นไคล้ และในอนาคตเมื่อต้นไคล้ ตายลงน้อยลงนะฮะแล้วก็มันเต็มไปด้วยต้นไมยราบแหล่งน้ำ ตื้นเขิน มันก็จะกลายเป็น พื้นที่ที่เสื่อมโทรมไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะฮะ หากินก็ลำบากนะเพราะการจะพายเรือเข้าไปในป่าดงไมยราบเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะฉะนั้นก็เลยทำเป็นโครงการ จับปลาแลกไคล้นะฮะ ก็ ความชัดเจนในโครงการนี้ก็ยังไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะแต่ก็จะพยายามทำออกมาให้เป็นรูปร่างมากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะฮะแล้วก็จะ พยายามประชาสัมพันธ์หาแนวร่วมนะฮะ ปลูกผักแลกป่าจับปลาแลกไคล้นะ ส่วนโครงการที่สามกิจกรรมที่สามก็จะเป็นกิจกรรม ถนนกินและเล่นได้นะฮะถนนกินและเล่นได้นี่ก็คือ ถนนที่เป็นคันดินลักษณะแบบนี้ครับ นี่ฮะเป็นคันดินลักษณะแบบนี้ จริงๆแล้วถ้ามันจะมีต้น พืชผักที่สามารถเป็นอาหารได้นะเช่นผักพื้นเมืองต่างๆที่เราสามารถปลูก แล้วก็สามารถเก็บกินได้ในอนาคตด้วยนะฮะ ก็ จะน่าจะเป็น ประโยชน์อย่างมากเลยนะแทนที่จะปล่อยให้มันเป็นต้นไมยราบขึ้นรกใช้ประโยชน์ไม่ได้แบบนี้ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นพืชเนี่ยอย่างพวกต้นงิ้วนะต้นดอกงิ้วก็สามารถเก็บ กินได้นะฮะเก็บมาทำเป็น ขนมจีน น้ำเงี้ยวนะฮะ เป็น หรือเป็นผลไม้ที่กินได้ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งนกนะฮะ ก็น่าจะมีการเอามาปลูก ตามข้างทางนะฮะ ปลูกให้มันโตแบบธรรมชาติก็ได้นะ ต้องหาพืชที่มันโตเองโดยที่ไม่ต้องดูแลเยอะ นะฮะ แบบนี้ครับ นี่ก็น่าสนใจครับนี่มะเขือพวงนะฮะ มะเขือพวงแบบนี้ใครจะเก็บ ไปทำตำน้ำพริกใส่แกงเขียวหวานหรือว่าจะต้มกินกับน้ำพริกอะไรมันก็มีแบบนี้ครับผมคิดว่า น่าจะทำให้มันมีเยอะกว่านี้นะ แล้วก็มีหลากหลายมากกว่านี้ นะ แต่ขอเน้นว่าต้องเป็นพืชที่ทนต่อ การรบกวนของพวกนี้ฮะวัวควายนิดนึงนะฮะเพราะว่า เส้นทางของวัวควายต้องใช้สัญจรถนนแบบนี้นะฮะ ก็ เป็นแนวคิดนะฮะ แต่ยังหาแนวร่วมไม่ได้นะฮะเพราะว่า มันค่อนข้างจะใช้พลังงานเยอะในการ ดูแลนะฮะ ก็ถนนกินและเล่นได้ตอนนี้ก็จะใช้ตรง กองดินที่สำนักงานเขตห้ามล่าเป็นโมเดลไปก่อนนะฮะเพราะว่า ถนนจะมีสมาชิกมาเริ่มออกกำลังกายนะฮะปั่นจักรยานมาวิ่งแล้วก็ G-Folk ก็ ทำเป็นสนามฟุตบอลนะก็ใช้ กิจกรรมพวกนี้เป็นกิจกรรมที่ถนน ที่ใช้ออกกำลังกายใช้เล่น และเดี๋ยวอีกสักหน่อยถ้ามีสมาชิกมาร่วมกิจกรรมเยอะขึ้น G-Folk ก็จะพยายามเชิญชวนให้มา ปลูกพืชผักบริเวณข้างๆถนนแล้วก็ดูแล ปรับภูมิทัศน์ไปในตัวด้วยนะตอนนี้กำลังระดม นักกีฬาที่สนใจมาร่วมกันทำกิจกรรมด้วยกันก่อนนะ เดี๋ยวพอ เริ่มมีเยอะแล้วก็ค่อยต่อยอดไปเรื่องของการปลูกต้นไม้เข้าไปด้วยนะฮะ เนี่ยถ้าเรามองเผินๆแบบนี้เหมือนจะไม่มีนกนะฮะแต่ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆ เนี่ยมองไม่เห็นมีนกเลยฮะแต่เราซูมไปตรงจุดนี้ เราจะเห็นนกนะฮะ นี่ครับนก มีนกอะไรนกประหลอดนกกรงหัวจุกก็อยู่ แถวนี้เยอะเหมือนกันนะฮะ ประหลอดหัวโขนนะฮะ